ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบสะสมเหรียญนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเหรียญแปลกนะครับมา พบกับช่องคนส่องเหรียญนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับไปส่องเหรียญ10 บาทนะครับ ของปีพ.ศ. 2537 นะครับเหรียญ10 บาทนะครับ ซึ่ง เป็นปีพ.ศ.ที่ มีเหรียญแปลก เยอะเหมือนกันนะครับ ก็เลยนำตัวอย่างมาให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมนะครับ สองเหรียญนี้นะครับปีเดียวกันนะครับ แต่ว่า มีความ ต่างกันนะครับ อย่างไรนะครับ ไปติดตามชมกันครับ ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ เรามาพูดเกี่ยวกับลักษณะของเหรียญก่อนนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ ชนิด10 บาทโลหะ2สีนะครับ ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ จะมีข้อความนะครับตรงขอบเหรียญว่าภูมิพลอดุลยเดชและก็รัชกาลที่9นะครับ สำหรับด้าน หลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็น วัดอรุณราชวรารามนะครับ ซึ่งเหรียญปีพ.ศ.นี้ครับ มีจำนวนการผลิตนะครับของเหรียญปีพ.ศ. 2537 นี้อยู่ที่ 150,598,831 เหรียญนะครับ ในราคานะมีราคาที่เขา มีการขายกันนะครับ ใน Google นะครับเว็บไซต์นี้นะครับ เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่า ปีพ.ศ. 2537 นี้ มีราคาอยู่ที่150 บาทนะครับชนิด UNC นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ มีมูลค่าสูงพอสมควรนะครับ สำหรับปีพ.ศ.นี้นะครับ สำหรับข้อมูลของ เหรียญ ปี 37 นะครับ สำหรับราคานะครับก็ถือว่า ไม่ใช่น้อยนะครับและก็จำนวนการผลิตนะครับ ก็ถือว่าสูงนะแต่ทำไม นักสะสมถึง เลือกที่จะสะสมเหรียญที่ มีความแปลกนะครับ แปลกตรงไหนไปชมกันครับ สำหรับเหรียญ เอาเหรียญนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เหรียญนี้ก็จะมีความแปลกก็คือ ยอด พระเจดีย์นะครับ วัดอรุณนะครับ ตรงยอดนะครับ จะหายไปนะครับ ไม่ทราบสาเหตุนะครับ เพราะว่าสังเกตดูนะครับว่า ลักษณะ ด้านบนนะครับจะเรียบนะครับ ไม่มีรอยที่ว่าการเจียอะไรเนี่ยไม่มีนะครับ มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ สำหรับ เหรียญนี้นะครับก็ ไม่สามารถประเมินค่าได้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่เก่าแก่น่าสะสมนะครับ และมา อีกเหรียญหนึ่งครับ เทียบอีกเหรียญหนึ่ง จะเป็นเหรียญที่นะครับ เจดีย์ ยอด พระเจดีย์นะครับ จะมีรอยแหว่งนะครับเหมือน อิฐหรืออะไรเนี่ยครับอิฐที่เขาใช้ก่อนะครับ หรือเอาเป็นบล็อกเลยแล้วกันนะครับบล็อกที่เขา สร้างขึ้นมานะครับ ผลิตขึ้นมานะครับอาจจะมีปัญหานะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ยอด เจดีย์นะครับ ของวัด อรุณราชวรารามนะครับ มีตำหนินะครับ เขาเรียกว่าเป็นเหรียญแปลกนะครับ เช่นเหรียญนี้เหมือนกันนะครับ ยอดของวัดนะครับ วัดอรุณราชวรารามนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ แปลกและหายากนะครับ ลักษณะ ของความแปลกของเหรียญทั้งสองนี้นะครับ ช่องคนส่องเหรียญนะครับก็ จะหาเหรียญแปลกๆมาให้เพื่อนๆที่ชอบสะสมนะครับ ได้รับชมนะครับตลอดเลยนะครับ จะพยายามนะครับหา สรรหา นะครับ มาให้เพื่อนๆที่ อยากจะสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็น นักสะสมรุ่นใหม่หรือ นักสะสมรุ่นเก่านะครับก็ มาศึกษาด้วยกันนะครับผมก็เป็น นักสะสม รุ่นใหม่นะครับก็อยากจะ เรียนรู้นะครับว่า ความเป็นมาของเหรียญ แต่ละปีพศนะครับ ว่ามีความเป็นมาเป็นไปยังไงนะครับ เราก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ มาแชร์ประสบการณ์นะครับร่วมๆกันนะครับ เพื่อนๆใครมีคลิปดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับ ว่าเพื่อนๆ ที่ทำคลิปแบบผมเนี่ยนะครับ จะมีเหรียญแปลกยังไงมา แลกเปลี่ยนให้ผมได้ ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม